โอ้ สภาพอันนาล้มมาลูก
ล้มหลายนัดอยู่
หลายนัด ตายล้มจากเทื่อลูก
สองเทื่อเต็ม
สองเทื่อเต็มๆใส่อีแม่เบิ่งดูเปื้อนบ่ บ่
ล้างละ
ล้างแล้วบัดนี้
อืม
ตาย <laughs> อันนาเจ็บบ่ลูก
อือ
อืมนาเก่งหลายลูกบ่เจ็บ
ดีแต่บ่ได้ใกล้หม้องนั้น
อ๋อ อย่าไปใกล้แม่บอกว่าบ่ต้องใกล้ลูกย้านลูกเอ้ย
สบายดีทุกคน มื้อนี้สาววอนจะพาทุกคนมาเบิ่งสาเหตุว่าเป็นหยังอ่าน้องอันนาจึงพะลาดล้มเนาะอ่ามาเบิ่งสถานที่นำสาววอนเลยเนาะ นั่นก็คืออ่าเป็นดานพระนั่นเอง หรือว่าพระลานหินที่ใกล้บ้านสาววอน ซึ่งสาววอนบ่เคยได้มาจักเทื่อเนาะ นี่เป็นครั้งแรกเนาะทุกคนที่สาววอนมาเห็นเนาะ ก็เคยได้ยินแต่ชื่อเสียงแต่ว่าบ่เคยได้มาเบิ่งจักเทื่อ แล้วมื้อนี้ตัดสินใจมาพร้อมกับลูกหลานประมาณหกคนเนาะทุกคนอ่าซึ่งสาววอนก็ขี่รถมาทางเอ่อสถานีรถไฟลาวจีนโพนโฮงเนาะ เราก็ขี่ตรงมาเลย แล้วก็จะมีป้ายบอกเนาะว่าเป็นวัดอ่าด่านพระเนาะ ทางเข้าวัดเบื้องซ้ายมือนั่นเอง เราก็จะขี่เข้าไปเนาะ ตอนที่สาววอนมาประมาณห้าโมงเย็นเด้อทุกคน หรือว่าห้าโมงแลงเนาะ พระอาทิตย์เนาะก็จะกำลังจะตกดินเนาะทุกคน ก็จะมีแสงแบบที่สวยงามแบบนี้เนาะทุกคน อ่า ขี่มาอีกหน่อยนึงก็เจอป้ายทางเข้าเนาะทุกคน นี่เลยเนาะ นี่คือทางเข้าเนาะ เป็นทางเข้าวัดเนาะทุกคน สาววอนก็จะขับรถเข้าไปเนาะ ครั้งแรกอีหลีที่สาววอนเข้าไปเนาะ เอ่อ ก็จะบ่ได้รู้ทาง ก็จะแบบงงๆหน่อยนึงเนาะทุกคน ก็จะขี่ไปตามทางนี้เลยเนาะ จะเป็นทางเอ่อคอนกรีตเข้าไปเด้อทุกคนเนาะ อ่า นั่นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นทางน้อยเนาะ เอ่อ รถสวนกันก็จะยากหน่อยนึงเนาะทุกคน ได้ระวังได้ค่อยไปเนาะทุกคนเนาะ ค่อยขับรถเข้าไป เข้าไปก็จะเป็นบรรยากาศแบบเป็นป่านะทุกคน เป็นป่าเบิดเลย มีต้นไม้หลาย แล้วก็เป็นเย็นๆเนาะ เอ่อ บรรยากาศก็คือดีหั้นแหละ แต่ว่าถ้ามาคนเดียวหรือว่าอ่า มาตอนมืดนี่ก็ถือว่าโอ้บ่ไหวเนาะ <laughs> น่ากลัวทุกคน อ่ะ นั่นแหละ เราก็ขี่ไปตามทางนี้เลย แล้วก็จะมีทางแยกเข้าไปเนาะทุกคน เราก็จะเข้าไปทางนี้เด้อ ทางเข้าวัดป่าด่านพระเนาะ เข้าไปในนี้ก็จะเป็นจะมีวัดเนาะ เป็นวัดป่าที่เอ่อเอ่อแม่มีแม่ชีมีพระเนาะหลายที่เพิ่นมาบวชอยู่ในวัดแห่งนี้เนาะทุกคน นี่เลยเข้ามาก็จะเป็นป่าบรรยากาศแบบนี้ มาฮอดนี่ก็เป็นสามแยกเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าไปทางใด <laughs> เนาะ ก็เลยเดาเอา อ่ะ ก็เลยมาทางเบื้องซ้ายมือเนาะทุกคน อันนี้น่าจะทางเข้าไปในวัดเนาะ แต่เราจะไปพระลานหินนะนะทุกคน ก็เลยเลือกมาทางนี้ ก็เลยลองขับมาเบิ่งเนาะ อ่ะ ขับไปทางนี้เบิ่งเนาะทุกคน ขับมาหน่อยนึงเนาะ ก็จะเห็นทางแดงซึ่งเป็นทางลงไปพระลานหินแล้ว แต่สาวอนบ่ฮู้เนาะทุกคน นี่เนาะจะเป็นทางแดงลงไปนี่แต่รถลงไปบ่ได้เนาะ สาวอนก็เลยอ่าขับไปตามทางนี้ก่อนเนาะ ตอนแรกบ่ฮู้ว่าเป็นทางลงไปทางนี้ ขับลงไปทางนี้ก่อน ขับไปแล้วก็ไปเจออ่าวัดเนาะทุกคน แล้วก็มีเณรมีพระอยู่บ่อนนั้นเนาะ ก็เลยถามเพิ่นว่าพระลานหินไปทางใด เพิ่นก็เลยบอกว่าเป็นทางที่ผ่านมาแล้ว ก็เลยขอจอดรถอยู่อ่าอยู่อยู่วัดเนาะทุกคน เพราะว่าสาวอนขับมานี่บ่มีบ่อนจอดรถเลย ก็เลยไปจอดรถไว้วัดแล้วก็ย่างขึ้นมา แล้วก็ลงไปทางเป็นทางแดงหั่นเนาะ แล้วก็เจอพระลานหินนั่นเอง แต่ตอนนี้ก็ขอไปจอดรถอยู่ที่วัดก่อนเด้อเนาะ นี่เนาะเราก็จะขับมาแบบนี้ บ่แน่ใจว่าอ่ เป็นวัดดานพระบ่ เพราะว่าอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งก็บ่แน่ใจเนาะทุกคน บ่แน่ใจว่าทางนี้เป็นทางหน้าหรือเป็นทางหลังหั้นนะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าทางหน้า อ่า เพิ่นมีบ่อนจอดรถกว้างบ่ แต่ว่าโซนนี้หั้นบ่มีบ่อนจอดรถทุกคน มีแต่พอหลีกๆหน่อยหนึ่งเนาะ ก็เลยจอดอยู่ อ่า บ่อนนี้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ย่างกลับคืนไป <laughs> เนาะ นั่นแหละเป็นครั้งแรกที่สาววอนมาเนาะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าต้องไปจอดรถอยู่ไสเนาะทุกคน นี่เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นวัดนั่นแหละเนาะทุกคน จะเป็นอีกโซนหนึ่งของวัดก็บ่แน่ใจเนาะ อ่ะ มาเฮามาจอดรถก่อนเนาะ จอดรถแล้วเราก็จะย่างกลับคืนไปบ่อนที่เราขับกายมาแล้วเนาะ ไปทุกคนนำสาวอนมาเลย
ตอนนี้สาววอนก็ได้จอดรถไว้ อ่า ทางวัดเนาะทุกคน และเราก็จะย่างไปสถานที่เราจะ อ่า ไปถ่ายคลิปมื้อนี้เนาะทุกคน นั่นก็คือดานพระเนาะ เราก็จะได้ย่างกลับคืนมาแบบนี้ เพราะว่า อ่า มันบ่มีบ่อนจอดรถเนาะทุกคน สงบร่มเย็นเนาะ นี่เนาะ สาวอนก็มากับครอบครัว ลูกหลาน บ่เคยมาจักเทื่อทุกคน สาวอนอยู่บ้านใกล้ๆล้าๆ <laughs> มีหน่อเนาะ หลายบ่ โอ้ เป็นตามาหาเนาะ ซุมหน่อไม้หลาย เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ ทางก็เฮ็ดเข้ามาดีดี
มีกุฏิกุฏิไปก็
อ๋อ นี่ทุกคน อยู่ในป่าเนาะ ก็มีกุฏิอยู่ทางในป่า โอ้ อันนี้เป็นทางลง เป็นทางลงไปนะทุกคน ทางแดงลงไป ที่จริงถ้ารถสูงก็สามารถเอาลงได้เนาะทุกคน แต่รถสาวอนต่ำเนาะ บ่กล้าเอาลง เราก็จะย่างไปแบบนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำ เป็นคลองน้ำเนาะ ตอนที่สาวอนมานี่ประมาณ อ่า ห้าโมงเย็นเด้อทุกคน นี่เนาะลูกสาวอันนา เอ่อ ลูกสาว ลูกสาวแม่วอน <laughs> นางอันนา นี่เนาะ โอ้โห ต้นไม้หลาย อืม อันนาค่อยๆเด้อลูก โอ้โห ว้าว ทุกคน เป็นพระลานหินเนาะ นี่เนาะ โอ้ สวยงาม โอ้ บ่เคยมาจากเทื่อ ขนาดอยู่ใกล้ๆสาวอนบ่เคยได้มาจากเทื่อทุกคน นี่เนาะ มีลูก ลูกกับลูกหลานเนาะ นี่เนาะทุกคน โอ้โห เป็นพระลานหินเนาะทุกคน ธรรมชาติที่แบบอยู่ใกล้บ้านสาวอนเนาะ เฮลโล สวัสดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้สาวอนจะพาทุกคนมา อ่า เบิ่งพระลานหินเนาะที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านสาวอนเนาะ เป็นครั้งแรกที่สาวอนมาณที่นี่เนาะ สาวอนก็บ่เคยได้มาจากเทื่อ อ่ะ จะเป็นอะไรไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน Let's go ลูกหลานอยู่ทางนั้นแล้วนั่น พากันตลาดล้มหมดแล้ว เพราะว่าเป็นพระลานหินที่แบบว่า อ่า มันมื่นเนาะ เพราะว่ามีไข่แด่เนาะทุกคน ต้องได้ระวังเนาะ มาแล้วก็ต้องได้เบิ่งได้ระวังเนาะทุกคน นั่นแหละสาวอนก็จะค่อย อ่า ค่อยย่างไปเบิ่งเนาะ
นี่เนาะทุกคน
คือแบบเป็นพระลานหินแบบแต่โดนแต่นานเก่าแก่มาโดนแล้วเนาะทุกคน อ่า แต่สาวอนก็บ่เคยได้มาจักเทื่อ อุ้ยสวยงามทุกคนเลยเนาะ ได้ยินแต่เพิ่นเว้าเนาะว่าพระลาน พระลานหิน พระลานหิน แต่ว่าสาวอนบ่เคยมาเห็นจักเทื่อเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาแล้วเนาะ เป็นพระลานหิน เป็นกว้างแบบนี้เลยทุกคน โอ้โห
สำหรับไผที่ว่าอยากมาเบิ่งมาเห็นมาชมหั้นนะทุกคนเนาะ แนะนำให้มาหลายคน หรือว่าถ้าเป็นเด็กน้อยก็ต้องมีผู้ปกครองมานำเด้อ อ่า คักแท้ก็บ่ต้องเอารถใหญ่มา เพราะว่ามันสวนทางกันลำบาก แล้วก็บ่อนจอดรถบ่มี เอารถจักรมาก็จะสะดวกก่อนเนาะ และสาวอนก็อยากแนะนำว่าอย่าเข้าไปใกล้เด้อทุกคน มันเป็นตาย้านแรงนะ
เดี๋ยวสาวอนจะพาทุกคนย่างลงไปเบิ่ง อุ้ยเบิ่งไกลก็ยิ่งสวยทุกคนเลย คันแม่น อ่า น้ำ มีน้ำไหลยิ่งสวยทุกคน
สำหรับสาวอนเนาะ
เนาะ
คือรู้สึกแบบว่าสวยงาม
อื้อหือสวยงาม
แต่ว่าแฝง แฝงความอันตรายอยู่ เพราะว่ามันเป็นทางมื่นเนาะ ถ้าเราเข้าไปใกล้อาจจะแบบพลัดตกลงไปนี่ โอ้โห อันตราย
หม้องนั้นมีพระนำทุกคน
บ่รู้สิขึ้นได้บ่เนาะมันเป็น
สาธุ
ช่องหลืบน้อยๆนะทุกคน ทางที่ดีก็บ่เข้าไปใกล้เนาะ ปลอดภัยไว้ก่อนเด้อ สำหรับไผที่มาเนาะสาวอนมาสถานที่แห่งนี้เนาะ
สำหรับ
มีความรู้สึกแบบคือมีอาถรรพ์อิหยังจักอย่าง คือแบบมีอิหยังที่ลึกลับลี้ลับอิหยังจักอย่างนี่แหละทุกคน บอกบ่ถูกเนาะ
เป็นพระลานหินที่เลิกเนาะทุกคนเนาะ แต่สวยงาม
ทางนั้นมีพระนำเนาะทุกคน สาธุเด้อ
สาวอนบ่กล้าย่างลงไปหั้นเนาะทุกคน เพราะว่าเนาะเป็นตามื่น สวยงามแฮง ว้าว โอ้โห สวยมาก ยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้ยิ่งสวยเลยทุกคน อื้อหือ สวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะทุกคนเนาะ ไป เดี๋ยวสาวอนพาไป อ่า โซนด้านเทิงอีกเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า <laughs> บรรดาลูกหลานก็ขึ้นไปด้านเทิงหมดแล้ว สาวอนยังถ่ายคลิปอยู่นี่คนเดียว อืม ทุกคนสวยแฮง อื้อหือ ธรรมชาติ นี่เนาะ ทุกคน อ่า เมื่อกี้ลูกหลานก็มาทางนี้เนาะทุกคนล่มเบิดเลย เพราะว่ามันเป็นทางมื่นเนาะ เป็นทางที่มื่น ก็ต้องได้ค่อยๆไป ค่อยย่างไปเนาะทุกคนเนาะ จะพยายามหั่นแหละ โอ้ขี้ตม อือหือ <laughs> นี่คือเกือบสาวอนไปใช่บ่ได้แล้วมันมันขี้ตมนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว อึบ อือหือ บ่ฮู้ว่าสิล้มบาดใดเนาะนี่ เป็นแบบเป็นหินไปแบบนี้แล้วแบบมันเป็นไคเนาะทุกคนเนาะก็เลยแบบมื่น อ๋อ โอ้ มุมนี้สวย มีตัวแบ้เนาะทุกคน น่าจะมีประชาชนมาเลี้ยงแบ้อยู่เขตนี้ เป็นพระลานหินสวยมาก ตอนนี้บ่ฮู้ว่า อ่า บรรดาลูกหลานเนาะไปอยู่ จุดใดอยู่เพราะว่า เดี๋ยวตามหาอยู่ เนาะอยู่แถว น่าจะอยู่แถวพระเนาะ เนาะโอ้โห สวยงามทุกคน เนาะ ว้าว
เห็นแล้วน้องอันนาเนาะอยู่ทางนั้นทุกคน เดี๋ยวจักหน่อยสาววอนจะย่างไปหาน้องอันนาเนาะ
อือฮึ โอ้โฮ ทุกคนสวยงามมาก โอ้ อยู่ทางด้านล่างมีน้ำทุกคน มีน้ำไหลทุกคนงามเนาะทุกคนเนาะ อ๋อ สาวอนบ่กล้าย่างไปไกลเนาะ เนาะทุกคน สวยงามอีหลี ว้าว ธรรมชาติเนาะ อันนี้คือธรรมชาติสร้างขึ้นเองทุกคน สาวอนได้ยิน ได้ยินชื่อเสียงมาตั้งแต่ แต่น้อยๆเนาะ แต่บ่เคยได้มาเนาะ ก็เป็นแบบนี้คือเก่า เพราะว่าเป็นธรรมชาติอีหลี ณ จุดนี้เนาะทุกคน สวยงามอีหลีทุกคน โอ้ สภาพอันนาล้มมาลูก
ล้มหลายนัดอยู่
หลายนัด ตาย ล้มจากเทื่อลูก
สองเทื่อเต็ม
สองเทื่อเต็มๆ ใส่อีแม่เบิ่งดูเปื้อนบ่ บ่
ล้างละ
ล้างแล้วบัดนี้
อืม
ตาย <laughs> อันนาเจ็บบ่ลูก
อือ
อืม นาเก่งหลายลูกบ่เจ็บ
ดีแต่บ่ได้ใกล้หม้องนั้น
อ๋อ อย่าไปใกล้ แม่บอกว่าบ่ต้องใกล้ลูกย้านลูกเอ้ย อันนาเห็นธรรมชาติงามแล้วเป็นจั่งใด หึ อันนารู้สึกจั่งใด
สดชื่น
สดชื่น โอ้ย สร้างเว้าแท้ลูก ເນາະ ນ້ອງອັນນາເນາະ ບອກວ່າໄດ້ເຫັນທຳມະຊາດແລ້ວຮູ້ສຶກສົດຊື່ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ອັນນັ້ນຕົວເລັກເຮັດຫຍັງຢູ່ເນາະ <laughs> ນັ່ງຫົວອີຫຍັງເນາະ <laughs> ອັນນາລາວລົ້ມເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າທາງມາຫັ້ນມັນມື່ນເນາະທຸກຄົນ ກໍເລີຍລົ້ມ ລົ້ມຫຼາຍນັດ ເຂົາບອກ ອ່າ ນ້ອງອັນນາບອກວ່າລົ້ມຫຼາຍນັດຢູ່ເນາະ
ບອກໃຫ້ຍ່າງມາພ້ອມແມ່ ເພິ່ນກໍຢາກຫຼິ້ນນຳອ້າຍເນາະ ກໍເລີຍຍ່າງໄປພ້ອມອ້າຍ ກໍເລີຍລົ້ມໄປພ້ອມໆກັນ ດຽວສາວອນຈະພາໄປເບິ່ງຮອຍພະບາດເນາະທຸກຄົນ ອ່າ ໄດ້ຍິນເພິ່ນບອກວ່າຢູ່ ຢູ່ທີ່ນີ້ເນາະມີຮອຍພະບາດນຳ ດຽວສາວອນຈະຍ່າງເລາະເບິ່ງແລ້ວ ອ່າ ຈະຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເດີ້
ຕອນນີ້ກໍກຳລັງກັບເນາະທຸກຄົນ ເພາະ ວ່າ ຄ່ຳແລ້ວ ມືດແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ
แม่ตอนค่ำ บัดตอนค่ำแม่มาอยู่นี่คนเดียวแม่รู้สึกจั่งใด
ໂອ້ຍ ບໍ່ກ້າເລີຍລູກ ຢ້ານລູກ
อืม
<laughs>
โอ้ยเราต้องเห็นอันพระอันที่ติดกับอันพระลานหินเพิ่นปั้นเป็นพระที่พวกเป็นพระ
ສາທຸ ອັນນີ້ຮອຍ ສາທຸ ສາທຸເດີ້
โอ้เพิ่นก็มาให้รูป <laughs> เพิ่นมา
ນີ້ວ່າລານຮອຍພະບາດ ອັນນີ້ເພິ່ນຮ້ອງວ່າຮອຍພະບາດເດີ້ທຸກຄົນເນາະ
แบบสีแล้วเขาเจ้าเอาปูนมาแต่ง
ອືມ
แต่งให้มันเป็นรูปงาม
น้องเป็นหอยเล็บมันบ่ในหอยเล็บเพิ่นหั่นเด้นิ้วมือเนี่ยนิ้วตีน
ອືມ ເປັນຮອຍພະບາດເນາະ
เออแต่ว่าตีนเพิ่นน่ะเพิ่นย่ำบ่ได้เป็นดอกบัวเป็นอัน
ແຕ່ ກີ້
หอยหอยตีน
นั้น
ເອີ
ซ้ายซ้ายนี่นะ
เออของของ
ອໍ
หอยตีนซ้าย
ແຕ່ກີ້ ແຕ່ກີ້ເຫັນຊັດກວ່ານີ້ຫວາ ບໍ່
ตะกี้เจ้าบ่เป็นรูปอันนั้นปานนี้ติ
อ๋ออยู่ในฮอด
ຫຶ ບໍ່ເອົາ ເອົາ ແມ່ນຫຍັງ
มันฮอดแล้วเพิ่นกินอยู่
ຫຶ
มีฮอดเจ็ดแล้ว เริ่มมาเอ็ดมาเส้นอยู่
ອັນນີ້ເປັນຮອຍພະບາດທຸກຄົນ ແຕ່ກີ້ອັນເປັນຮອຍສັດກ່ອນນີ້ບໍ່
บ่แหล้ว
ບໍ່ເຫັນສັດຫວາ
มันบ่ซัดอันนี้ ก็เป็นบวกคือหอยตีนนี่แหละ
ອ່າ ແລ້ວເພິ່ນມາ ຕອນນັ້ນບໍ່ໄດ້ມີພະ ບໍ່ໄດ້ມີອັນນີ້ມາຕັ້ງຊື່ນີ້ບໍ່
บ่
ເປັນທຳມະຊາດ ເລີຍເນາະ
มันเป็นธรรมชาติแล้วเขาเจ้าก็มาเอ็ดสร้างใส่
ອືມ
หอยใหญ่เด้อคนพระพุทธเจ้าเนาะคนห้างใหญ่เนาะคนใหญ่เนาะคนสมัยตะกี้
ອືມ ອືມ
นี่เขาบ่ได้หินมองอันนั้นเทนะจ๊ะ
อืม
อยู่ลุ่มมันจะเป็นอัน เป็นพระที่เพิ่นกวดหินไอ้ครับนะ
อืม ระวังเด้อลูกเด้อ
ไปพุ่นว้าไปพุ่น
มาพี่เด้อมาพี่มา
ค่อยๆ
โอ้ ยเขาว่าละค่อยได้ลูกเมื่อกี้นี่อันนาก็เกือบลงปะหันเลย ไป
เบิ่งสุด
ในในมองโต
อันนาเนาะ ล้ม <laughs>
เออค่อยเลย
อันนี้มันปาดเอาที่อย่าง ปาดเอานี่
มีน้ำไหลทะเลเนาะเนี่ย น้ำไหล
ไปกลับบ้านเฮาเด้อ
เราได้ลูกเด้อ
สี่ลาว
บ้านเด้อ
ขวัญเอ้ยขวัญมาเด้อ กลับบ้านเฮาเด้อ
สี่เที่ยวหมดเลย
แม่ นี่คือไงเนี่ย
มานี่มานี่
ลุกได้อันนาก็ล้มแล้วแหละ
ลุกแล้วล้มอีก
มือสอง
อืม
ลาลงก่อน
มันมื่นนะ
มื่นขนาดวะ
จับ จับอีกแล้วมันมื่นอีก สั่นอยู่ เป็นน้ำเหรอ
ถือทางได้ป่ะ
ตอนนี้ใกล้จะฮอดวัดแล้วบ่อนที่เราจอดรถไว้เนาะ ก็จะได้ยินเสียงเทศน์ของพระของยาพ่อครูบาอาจารย์เนาะที่เพิ่นเทศน์ยามมื้อแลงไหว้พระเนาะทุกคน
น้อยมันล้ม
อย่าเครื่องอย่าเครื่องหน้าอะไรติ เอามาข้างหลังที ไฟมันยังข้างหลังที ลงมา